ครับ สวัสดีครับ FC ทางช่องสิน พารวยทุกๆคนครับ ครับ กลับมาตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับ หวยลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้านะครับเนาะ เด่น 2 เด่น 3 ตัวมา 1 ตัว เด่น 2 ตัว เด่น 4 กับ 8 เขาเลข 8 ครับ เขาเลข 8 ส่วนเลขหลัก 10 ก็มี 9 1 3 4 6 2 ครับ หลักหน่วยมี 7 8 9 3 4 5 ครับ ปรากฏว่าเลขออกข้างบน ออกข้างบน 28 ครับ 28 802 ออก 28 นะครับ ครับ ออกข้างบน 28 ครับ ล่าง 25 นะครับ 25 ครับ เลขจับคู่ก็มี 28 29 14 18 19 93 95 39 47 ครับ เข้าคู่นี้ครับ เข้าชุดเด่นครับ ชุดเด่นก็มี 39 19 18 28 เข้า 28 ครับ นะครับ ส่วนข้างล่าง 25 บ่มีครับ มีแต่ 95 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขหลัก 10 หลักหน่วยครับ ข้างบนออก 28 ครับ เข้าเลข 2 หลักหน่วยเข้าเลข 8 ครับ ข้างล่างออก 25 หลัก 10 เข้าเลข 2 หลักหน่วยเข้าเลข 5 ครับ แสดงว่า 10 หน่วย เลขหลัก 10 หลักหน่วยเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าจับคู่ 25 บ่มีครับ สำหรับเลขแต้มครับ เลขแต้มข้างบน 28 เข้าแต้ม 0 ครับ ส่วนข้างล่าง 25 แต้ม 7 แต้ม 7 บ่มีครับ ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อเนาะครับเนาะ ว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดครับ งวดที่แล้วก็ได้รับ 28 ไปเต็มๆครับ เด่น 4 คู่ครับเนาะ ตามกันต่อครับวันนี้ครับ เด่น ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาว พัฒนาประจำวันที่30เดือน7 2568ครับ เกือบสิบ่ได้ลงแล้วมื้อนี้ก็ดีครับโอ้ยยากหลายเนาะครับเนาะ ยากนำการนำงานเนาะครับ มีเวลาปานใด เด่นครับ เด่นกับที่นี่เด่น3ตัวมัน1ตัวครับเด่น2 9 7ครับ2 9 7ครับ2 9 7เด่น2กับ9ครับ เด่นที่2กับ9ด้วยครับ เด่นที่2กับ9สำหรับเลข หลักสิบครับ หลักสิบวันนี้เด่น10 7 9 1 2 4 0ครับ7 9 1 2 4 0เด่นหน่วยครับ4 5 6 0 1 2 4 5 6 0 1 2ครับโอ้วันนี้ฝ่าวอะไรมันมาสร้าง ส่งลงทันมาเนาะมือนี้ เลขจับคู่ครับ10คู่ตรงครับ ตัดแล้วเหลือ4คู่ตรงครับ7 4ครับ7 4 7 1 7 2 7 4 7 1 7 2 9 5 9 0ครับ92 15 24 25 24 25 42ครับ เป็นสุดเต็มสุดร่วมนะครับเนาะสุดเต็ม สุดเต็มครับ สำหรับเลขแต้มครับ เลขแต้ม 9012678ครับ 9012678 แต้มเด่นเนาะครับ แต้มเด่นมี267ครับ2 6 7นะครับ สุดเด่นเนาะครับ71 72 90 92 15 24 25ครับ สุดเด่นครับ4คู่ ตรง4คู่ตรงครับ15ครับ24 15 24 25 71ครับ เด่น4คู่เด้อครับ เด่นบนเด้อครับเด่นบนกันล่างครับเด่นบนกันล่าง ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด่นบนกันล่าง ครับ4คู่เนี่ยครับ ลองเอาพิจารณาเบิ่งเพื่อมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภ งวดที่แรกก็เข้า28อยู่ครับทางวันนี้เขาว่าครับ เลขมีเขามีรุดเป็นธรรมดาเด้อครับ มีเขามีรุดเป็นธรรมดา ออกยัง ฟ้าวครับมื้อนี้ โอ้ยคิดเขียนผิดเขียนถูกจะสิเป็นยังไง ว่ามาทราบ เอาแคปหน้าจอเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่30กรกฎาคมพ.ศ. 2568ครับเด่น3ตัวมา1ถึง2ตัวเด่น297ครับเด่น297สำหรับเลขหลัก10ก็มี791240ครับ791240สำหรับเลขหลักหน่วยเนาะครับเนาะเด่น456012ครับ หลักหน่วยเด่น456012เลขจับคู่ก็มี74 71 72 95 90 92 15 24 25และ42ครับ สำหรับเลขแต้มก็มี9012678ครับ901267678ครับแต้มเด่นเนาะครับเนาะเด่นแต้ม3ตัวครับเด่นแต้มก็มี267ครับ แต้มเด่นเนาะครับแต้มเด่นมี3ตัวมี267ครับนี่ครับแต้ม6 15แต้ม6 24แต้ม6 25แต้ม7ครับ ส่วน71นี่เป็นชุดกันเนาะครับเนาะ มันบ่มี แต่ว่ามีแต้ม8เนาะครับแต่ว่าในส่วนในแต้มเด่นบ่มีแต่ว่ามันก็เด่นครับเด่น71เนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เนาะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยนำเด้อครับผู้ที่ยังบ่ทันติดตามก็ กดติดตามให้นำเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ